สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ Mali love tarot นะคะมี topic ที่แบบเก๋ๆนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ทางไกลนะคะหรือว่ารักทางไกลนั่นเองไม่ว่าจะเป็นต่างชาติต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็ รักทางไกลที่แบบว่าเป็นแบบว่า คือยังไม่ได้เคยเจอหน้ากันนะคะและก็เรามีการเจอกันครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่เราได้มาพบมาเจอกันจะเป็นยังไงบ้างนะคะมารีก็จะอ่านนะคะว่า เราอะ พอเจอเขาแล้วนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะคะ เป็นตามที่เราอะคิดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเจอตัวจริงเนาะคือแบบตอนแรกเรายังไม่เจอกันใช่ไหมคะแล้วพอเราเจอกันแล้วเรารู้สึกยังไงแล้วเขาอะรู้สึกยังไงกับเราบ้างนะคะไม่ได้มีสี่กองให้เลือกนะคะเราลองมาเช็คกันดูซิว่า พอเราไปเจอเขาแล้วนะคะ เราเองอะรู้สึกยังไงและเขารู้สึกยังไงแล้วก็ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ อ่ะไปเลยนะ ไปกันที่กองแรกคือกองนี้นะคะมารีขอเก็บนะจำ ไว้ก่อนนะคะว่าตัวเองเลือกกองไหนเนาะ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของเรา พอเราเจอกันกับเขาครั้งแรกเนี่ย ดูซิเป็นยังไง เจอกันครั้งแรกบรึบ เจอกันครั้งแรกบรึบ นะคะ เจอกันครั้งแรกแล้ว เรารู้สึกยังไง เห็นเขาครั้งแรก โอ้โห สิ่งที่คิดแบบว่าหลากหลาย หลากหลายมากๆเลย เคยเจอแต่ในรูป คิดถึงกันมากๆเลยนะคะพอมาเจอกันครั้งแรกนะคะเราก็คิดไปแบบหลากหลายมากเลยว่าเขาจะเป็นยังไงนะพอมาเจอกัน รึบ คุณก็รู้สึกว่า คุณรู้สึกว่า ตรงปก ทำไมถึงบอกว่าตรงปกเห็นไหมคะเนี่ยมีพระจันทร์สองดวง มีเงาสะท้อนลงมาตรงปกค่ะสิ่งที่เราคิดไว้แบบว่าเขาจะเป็นคนที่แบบแต่งตัวแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบ มันตรงปกจ้าตรงปก ตรงปกนะ <laughs> กองที่หนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาแบบดูดีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนทำอะไรยังไงนะ เขาก็ดูดีนะ ตรงปกเชียว เดินทางไกลซะด้วยมาหาเรานะคะ อาจจะไปเจอกันตอนกลางคืนก็ได้นะคะเนี่ย ไปเจอกันนัดเจอกันตอนกลางคืน เพิ่งเจอกันครั้งแรกอย่าไปเจอกันที่เปลี่ยวนะคะ กลางค่ำกลางคืนบางทีก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ น่าจะมาเจอกัน ถ้าเป็นกลางคืนก็เป็นสถานที่ที่แบบโลโหฐาน มีคนอยู่หลายๆคนนะคะ ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะ โอเค แล้วเขาล่ะ เรารู้สึกว่าเขาอะ ตรงปกแม่ ตรงปกนะ แล้วเขารู้สึกว่าเราเป็นยังไงในการเจอกันครั้งแรกนี้นะ รู้สึกจะเป็นต่างชาตินะคะ รู้สึกว่าจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะ มีความแตกต่าง นะคะ เขารู้สึกว่าเรากับเขาก็มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน <laughs> มีความแตกต่างซึ่งกันและกัน ก็คือว่า เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนถ้าคุณเป็นคนผิวขาว เขาก็เป็นคนที่ผิวสีเข้ม ถ้าเขาผิวเข้ม คุณก็เป็นคนที่ผิวขาว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เรานี่คือแบบ ก็เป็นที่หนึ่งในใจเขาอะ ค่ะ พอเราเจอเขาแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่สิ พอเขาเจอเราแล้วอะ เขาก็รู้สึกว่า เราเนี่ยคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ถึงแม้เราจะมีความแตกต่าง แต่เราก็สามารถที่จะเข้ากันได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความ เขาก็จะเห็นว่าเราอ่ะ มีความแตกต่างจากเขา อาจจะแบบว่า ถ้าเขาเป็นคนต่างชาติ เขาก็จะรู้สึกว่า เราแบบ แตกต่าง วัฒนธรรมอะไรแตกต่าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่ ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ชัดเจน พูดจาตรงไปตรงมา อะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งที่เขามอง ถามว่า เขาก็ รู้สึกมีความสุขนะคะ ที่ได้เห็นเรา ที่ได้มาพบเจอกันนะคะ มันเป็นการแบบพบเจอกันครั้งแรก แล้วก็มีการพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะ ก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาชัดเจน มีอิสระ แล้วก็ ตัดสินใจอะไรได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคล้ายๆว่าพูดอะไรก็คือแบบกล้าพูดกล้าทำอะไรอย่างงี้นะ สิ่งที่เขาคิดนะกับเรา เขาอยากจะลองคุยยองแบบอยากจะลองคุยเยอะๆกับเรานะคะ อยากจะลองคุยเยอะๆ อ่ะ แล้วทีนี้ แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะ พอมาเจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ นะ คุณ และ เรา รู้สึกว่าก็ต่างคนก็ต่างช่วยกันนะคะ มีความสุขด้วยกัน <laughs> ต่างคนต่างช่วยกัน ก็คือมันจะเป็นการที่แบบ ทั้งสองคนน่ะก็จะได้เดินทางร่วมกันไปท่องไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าได้ทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ พอเราเริ่มรู้จักกันเพิ่มมากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่า มีความสุข นะ มีความสุขของทั้งสองคนเลย นะ มีความสุขแล้วก็ยังสามารถที่จะคบกันไปได้เรื่อยๆนะคะ เรายังจะมี หลังจากที่เราไม่เคยเจอกัน พอมาเจอกันแล้วนะคะ ก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ ก็ยังพูดคุยกันไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ นะ ก็ความสัมพันธ์ยังไม่จบนะคะ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ สำหรับคุณก็อาจจะต้องไปตัดสินใจเอาเองนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการพูดคุยกันเรื่อยๆ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน อาจจะไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ อาจจะมีการนัดเจอกันในครั้งต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็มีความสุขกันทั้งคู่เลยนะจ๊ะ โอเค สำหรับกองที่1 ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับมะลิด้วยนะคะ ไปต่อกัน สำหรับกองที่2นะคะ ถ้าเรา ได้เจอเขา ครั้งแรก จะเป็นยังไงบ้างนะ ตัวเราเนี่ยจะเป็นยังไง โอ้โห ดูเหมือนแบบ เดี๋ยวนะคะ ขออีกใบหนึ่ง รู้สึกว่าเราจะเป็นคนที่ เห็นเขาครั้งแรกปึ๊บ เขาเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่โดดเด่น เป็นคนที่โดด <laughs> เขาเป็นคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ และเขาก็ เป็นคนที่ สนุกสนาน เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็ยังเป็นคนที่แบบเหมือนพอเราได้คุยกันแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่า มันเข้ากันได้นะ สนุกสนานเข้ากันได้นะ มีการแบบหยอกล้อกันเล่นกันแบบสนุกสนานเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีความที่แบบเป็นคน ดูสิ ผู้ชายคนนี้ในดาบเขา มีใบพัด เขาเรียกอะไรอะ เหมือนอันนี้ของผู้หญิงด้วยนะคะ ในครั้งแรกอะ เหมือนแบบเดินมาแล้วเขาจะแบบเดินเอาดอกไม้มาให้คุณเลยนะ เรารู้สึกแบบประทับใจมากนะคะ เนี่ยมีการหยอกล้อกัน แล้วก็พูดคุยกันแบบ แล้วเราก็รู้สึกว่ามีความสนุกสนานด้วยนะคะ มีความประทับใจด้วย สนุกสนานด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่แบบดูเท่มากๆเลย นะคะ เห็นครั้งแรกปึ๊บ โอ้โห เดินมาถือช่อดอกไม้ ปึ๊บ แล้วก็เอาของขวัญของฝากมาให้ด้วย ปึ๊บ แล้วก็แบบ ดูแลทุกอย่าง อย่างดีเลย เรารู้สึกแบบมีความสุขมากนะคะ มีความสุขมาก โอ้โห เลิศนะคนนี้ คนนี้เลิศนะคะ คนนี้เลิศอยู่นะ เลิศอยู่ แล้วทีเนี้ย แล้วเขาล่ะ แล้วตัวเขาล่ะ รู้สึกยังไงกับเรา เห็นเราครั้งแรก เห็นเราครั้งแรกเลย โอ้โห เห็นแล้วก็รักเลยค่ะ รู้สึกว่า เห็นเราครั้งแรกก็ รักเราเลยนะคะ รู้สึกเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นคนที่สวยมากๆ แต่ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราอ่ะจะชอบเขาไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาน่ะ เขาแบบ รักเราเลยแหละ หลงรักตั้งแต่แรกเจออะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าอยากที่จะแบบมีวันเวลาที่จะไปสวีทด้วยกันแบบรู้สึกแบบอยากกอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเห็นครั้งแรกอาจจะแบบ วิ่งมากอดเลยก็ได้ นะคะ รู้สึกเราเป็นคนที่สวยมากๆเลยนะคะ สวยแล้วก็มีเสน่ห์ แล้วก็ใส่ชุดเดรสที่แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเจอกันครั้งแรกเนาะ เขารู้สึกหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ดูสวยดูหล่อดูที่ หนวดเขานี่ก็ สวยงามจ้ะนะคะ แล้วก็แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราแบบจะชอบเขาหรือเปล่า นะคะ จากที่เขาเจอเราครั้งแรกนะ อ่ะ แล้วทีเนี้ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป จะเป็นยังไงต่อไปคะ ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อไป รู้สึกความสัมพันธ์ของคุณ ดูคู่นี้ดูแบบ น่ารักดีนะดูไพ่เขาบอกว่าแบบน่ารักมากเลย มันจะเหมือนแบบด้วยความที่เป็นคนมีเสน่ห์ใช่ไหมคะ ด้วยความที่เป็นคนมีเสน่ห์นะ มันมีเหมือนกันแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีแย่งอะไรกันขนาดนั้นนะคะ แต่เป็นลักษณะคล้ายๆว่าอาจด้วยความที่แบบเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกใช่ไหม เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกอ่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีการแบบ การพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบ หรือบางท่านอาจจะคุยกันคนละภาษาอะไรเงี้ย ทำให้ไม่ค่อยเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนอ่ะ ก็จะเป็นแบบอีกฝ่ายก็จะเป็นคนที่มีอีโก้ นะคะ อีกฝ่ายก็จะเป็นคนที่มีอีโก้รู้สึกว่าผู้ชายฝ่ายชายนะคะ ก็จะค่อนข้างเป็นคนที่มีอีโก้แล้วก็ชอบ control อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ ก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากที่จะ control อีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นคนที่แบบ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีเป็นคนที่แบบว่า independent อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีความคิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าต่างคนก็ต่างเก่ง ต่างคนต่างเก่งว่าอย่างนั้นเถอะ ต่างคนต่างที่จะแบบว่า มีภาวะผู้นำของทั้งคู่เลย มีภาวะผู้นำ แล้วก็พอมาเจอกันแล้วเหมือนก็จะมีความขัดแย้งกันหน่อย เวลาเราพูดคุยกันต่างก็แบบแสดงความคิดเห็น ฉันคิดว่าอย่างนี้นะ คุณคิดว่าอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยมีเหมือนแบบอีกฝ่ายนึงอ่ะก็เลยงอน อีกฝ่ายนึงงอน ทีเนี้ยพองอนแล้วก็แบบอีกฝ่ายนึงก็แบบโอ้ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยจะมีการแบบว่า มางอนง้อขอคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคู่นี้นะคะ <laughs> โอเค ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะ แล้วก็ ฝากกด Subscribe ให้ Mali Love Tarot ด้วยนะ ไปต่อกันกับ ทีมนี้เลย กับไพ่ชุดนี้นะคะ เขา เราอะ รู้สึกยังไงนะ เมื่อเจอกันครั้งแรก โอ้โห คุยกันมาปี2ปี โอ้ นาน <laughs> คุยกันมาปีหนึ่งแล้วเนี่ย มาเจอกัน จะเป็นยังไงบ้างนะ เราอ่ะจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเจอกับเขาครั้งแรกนะคะ โอ้โห เมื่อเจอกับเขาครั้งแรกรู้สึก ต้องการการดูแลเลยทีเดียว รู้สึกเหมือนเขาเป็นคุณหมอเหรอคะ <laughs> เขาเป็นคุณหมอเหรอคะ ขออีกใบหนึ่ง เหมือนพอเจอกันครั้งแรกนะคะ ดูสิ เหมือนจะมีฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่าย คือเหมือนพอมาเจอกันครั้งแรกก็เหมือนกับว่าอาจจะแบบเดินทางไกลแล้วมาเจอกันหรือเปล่าพอมาอีกฝ่ายหนึ่งก็จะ ไม่ใช่สิ <laughs> เมื่อกี้ Mali จะบอกว่าเรารู้สึกยังไงกับเขาใช่ไหมคะเราอะมีความรู้สึกว่า ด้วยความที่เราอะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ หรือว่าผู้ชายอะ เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะ เก่งอะ เก่งแล้วก็ อันเนี้ยนะ เราก็เลยมองดูเขาอะเป็นคนที่ คือเหมือนว่าเราอยากดูแลเขาอะ พอเห็นครั้งแรกแล้วสมัยแบบทำไมคนนี้รู้สึกแบบ เรารู้สึกว่าอยากให้อะอยากให้ นะคะมีความรู้สึกว่าอยากให้ นะ พอเราเห็นเขาอะแล้วเรารู้สึกแบบอยากให้อะแล้วเขาดูเป็นแบบว่า ว่านอนสอนง่ายเวลาเราพูดอะไรก็แบบเอาตามเราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาตามเราหมดเลยแล้วเขาก็แบบ ชอบแบบ ไม่เนี่ยชอบมาคลอเคลียนะคะชอบมาคลอเคลียเรานะคะ เหมือนแบบแล้วก็ทำให้เราแบบรู้สึกแบบ อ๋อ พิศวาสเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกแบบอยากเดวิลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจับมือ ถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกแบบ กลุ่มนี้นะพอเจอกันครั้งแรกแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบมีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากๆนะคะนะ อยากจับเขาถอดเสื้ออะไร กล้ามเป็นมัดๆด้วยนะคะแล้วก็แบบเนี่ยดู มันดูดีอ่ะดูเป็น คือในภาพรวมเหมือนถ้าเขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนดูดีนะคะบุคลิกเขาดีนะคะแล้วก็ดูแบบน่ารักแบบเชื่อฟังเราเวลาเราอะไรก็แบบว่าออดอ้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำตัวเหมือนแมวอะไรอย่างเงี้ยนะค่ะแล้วทีเนี้ยทำให้เราอะรู้สึกแบบว่ามีเสน่ห์แบบทางเพศเหลือเกินหรือว่ามีแบบ แรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีแบบ คล้ายๆว่ามีความรู้สึกแบบเดวิลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแบบแรงดึงดูด มากๆเลยนะคะ ต่อไป เมื่อเรารู้สึกว่าเขามี แรงดึงดูดขนาดนี้แล้ว แล้วเขาล่ะ คิดว่าเราเป็นยังไง นะคะ เขาคิดว่าเราเป็นยังไง เขาคิดว่าเราเป็นยังไง ทำไมเขาคิดว่าเราเป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมีประสบการณ์เด้อ <laughs> เหมือนเขาคิดว่า เขาคิดกับเราเหมือนแบบว่าเรา เป็นคนที่ไม่ค่อยไปไหนมาไหนนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีประสบการณ์ ไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรเลย ประสบการณ์ทางด้านความรักสักเท่าไหร่ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นทางที่ไม่ดีนะคะ เหมือนกับว่า ใสๆอ่ะ เป็นคนแบบใสๆ อุ๊ย ตายแล้ว เขามองเราดีนะคะ เขามองเราเป็นเหมือนแบบเป็นคนแบบใสๆ ไม่ค่อยไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย คือทำตัวอยู่ในกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ ในกรอบในประเพณีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ จะไปไหนมาไหนก็ต้องมีคนแบบพาไปด้วย มีแบบอะไรอย่างเงี้ย แบบ คล้ายๆว่า มีคนคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะไปไหนมาไหนก็จะเป็นแบบมีคนคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นแบบออกใสๆ เป็นแบบเป็นเด็กใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเหมือนจะเป็นแบบ ไม่ใช่ดูเป็นแบบ ถ้าคุณอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย คุณก็ยังดูมีความเป็นเด็กนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นเด็กอยู่แล้ว คุณก็ดูแบบใสๆอ่ะ มันดูแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมาต่อกันนะคะ หลังจากที่เขาดูเราเป็นคนใสๆไร้มลทินแล้วนะคะ เราเป็นยังไง เหมือนคนแบบเฮ้ย บริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อไป ดูเป็นความสัมพันธ์ที่ สนุกสนาน นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน แล้วก็มีการ เปิดตัว ความเป็นแฟนนะคะ ความเป็นแฟน ความเป็นแบบ คนนี้คบอยู่กับคนนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะร่วม เดินทางไปด้วยกันนะคะ จนไปสู่การที่ อันนี้ Eight of Chariot เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคง นะคะ เพราะว่าเราก็มาเปิดตัวแล้วนี่ มาเปิดตัวแล้วเราก็ร่วมจับมือกันไปนะคะ ไม่ว่าหนทางจะเป็นยังไงก็ตาม เราตกลงที่จะร่วมมือ เราตกลงที่จะไปด้วยกันแล้วนี่นะ จับมือร่วมกันไป แล้วก็นำไปสู่ความมั่นคงได้นะคะ ความสัมพันธ์ของเราก็จะเดินไปประมาณนี้นะ โอเค สำหรับการรับชมกลุ่มที่2 ขอบคุณมากนะคะ กด Subscribe ไลค์ให้มะลิด้วยนะคะ เราไปต่อไว้เราไปต่อกันสำหรับ กองสุดท้าย มือลื่นนิดนึง ขั้นกองสุดท้ายค่ะ เรายังไม่เคยเจอเขาเลยคนเนี้ย เจอกันครั้งแรกปึ๊บเจอกันครั้งแรกปึ๊บ จะเป็นยังไง ช่วยบอกหน่อยนะคะเรารู้สึกยังไงกับเขาในการที่เราเจอกันครั้งแรก ปึ๊บ เราเจอกับเขาแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่า เขา เรารู้สึกยังไงกับเขา เราก็กำลังคิดอยู่นะคะว่าเอ๊ะจะยังรู้สึกยังจะผู้ชายคนนี้เขาแบบ คิดยังไงกับเรา นะเขาอะจะชอบเราไหมคือเราคิดนะคะเราคิดว่าเขาอะจะชอบเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเดินทางมาหาเราเนี่ยเขาจะชอบเราไหม นะคะ แต่ว่าแล้วทีเนี้ยคนเนี้ยที่เราดูน่ะคือเขาอ่ะเป็นคนที่แบบ ดูดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รถที่ขับมาก็สวย <laughs> การแต่งตัวเขาก็ดูดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาแบบ เป็นคนขี้เบื่อบ่อยอะทำไมเขาเป็นคนแบบเหมือนเขาเป็นคนขี้เบื่อหรือว่าเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนแบบ จะกิน อันนี้ไหมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ากินแบบไปกินอันนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วแต่กินอะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะ <laughs> แล้วทีเนี้ย แต่ถึงยังไงเราก็มองดูเขาเป็นคนที่ ทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่เรามองเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีนะคะเป็นคนที่ดูดี ด้วยนะคะเป็นคนที่ดูดีแต่งตัวก็ดีนะคะดูเท่ดูดีนะคะนะ ดูดีดูดี ตะลึงในความ ดูดีของเขาเลยทีเดียว เขาเก่งเรื่องงาน เหมือนเราจะแบบว่าเห็นเขาแบบ คนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง อาจจะแบบว่าทำงานไปด้วยคุยกับเราไปด้วยหรอหรือว่าแบบ นะ ก็ดูนะคะ แล้วเขาล่ะเขาคิดว่ายังไงกับเราเห็นเราครั้งแรกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เห็นเราครั้งแรกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เห็นเราครั้งแรกปึ๊บ เห็นเราครั้งแรกเขาก็ชอบอะค่ะ ชอบคุยกับเรา เขารู้สึกว่าเราเป็นคนคุยเก่ง นะ คุยเก่งมากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เอ้ยดูดี ดูดี มีความเป็นผู้นำ ดูสง่านะคะ ดูแบบเป็นคนที่อารมณ์สุนทรีแบบเวลาพูดอะ คำพูดจาแบบ พูดหวาน พูดดี พูดแบบสุภาพ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ แล้วก็ เป็นคนชิลๆด้วย นะคะ ก็คือเขามองเราว่าเป็นคนชิลๆด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มีความฝันนะคะ ดูเป็นคนที่มีความฝัน แล้วก็ได้พูดคุยกับเรา แล้วรู้สึกว่าชอบที่จะพูดคุยกับเรานะคะ นะ แล้วความสัมพันธ์ล่ะ จะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่ได้เจอกันแล้วครั้งนี้นะ หลังจากที่ได้เจอกันแล้วครั้งนี้ นะคะ เหมือนกับว่าเขาคิดว่าเขาอะ ยังไงอะ เขาสามารถที่จะเข้าไปอยู่ ในหัวใจคุณได้อะไรประมาณนี้ด้วยนะ มั่นใจในตัวเอง <laughs> ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะเป็นยังไงต่อไป นะ มาดูสิ มีการพูดคุยกัน จะเอายังไง นะคะ อาจจะ ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า ต่างคนน่ะก็ต่างเห็นคุณค่าของซึ่งกันและกันนะคะ ต่างคนต่างเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน แต่ทีนี้ด้วยการที่เราเป็นคนที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ มีอีโก้อะไรเงี้ย นะ แล้วก็ อาจจะมีการ อาจจะต้องแบบว่า แยกย้ายกัน มองดูแล้วเหมือนเป็นคนที่มีทางไกลมากๆนะคะ ไกลมากๆ ไกลแบบต่างประเทศเลยนะคะ ไกลไกลมากๆ ไกลต่างประเทศ คือแบบเหมือนมาเจอกันแล้วใช่ไหมคะ มาเจอกันแล้วแต่ก็ต้องจากกันอีกอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ง่ายๆ คู่นี้ไม่ง่ายนะคะ แต่ว่า สิ่งที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ อยู่ด้วยกันไปตลอดได้นะคะ นั่นก็คือการที่ เล็งเห็นคุณค่าของซึ่งกันและกันของทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วก็ร่วมกันเหมือนสร้างความสัมพันธ์ให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น เมื่อมันถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้มีความสุขขึ้นมาได้นะคะ ก็จะสำเร็จได้ นะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเก่ง ต่างเดินทางมาข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ หลังจากที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันแล้วมองดูคู่นี้อยู่ไกลกันมากนะคะบางคนก็อยู่เป็นเกาะเป็นอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลจัง นะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลด้วยบางคนก็เป็นคนที่ อย่างสิ่งที่เราคิดเห็นเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะที่เรามีความรู้สึกว่าอ๋อคนเนี้ยเขา มีอะไรที่เขาต้องรับผิดชอบนะอาจจะมีแบบ มีลูกหรือว่ามีธุรกิจการงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบอะไรเงี้ยค่ะ เราอาจจะมาเจอเขาอาจจะแบบมาเจอเราได้แค่แป๊บเดียวก็ได้อย่างเงี้ย นะคะ ส่วนเขาก็เหมือนกันเขาก็เหมือนแบบมาเจอกับเราได้แป๊บเดียวนะคะก็ต้องแยกจากกันเหมือนที่บอกว่าเขามองเราว่าเป็นคนทำงานเก่งอาจจะเหมือนมาทำงานแล้วก็มาแวะพบเจอกับเราอะไรเงี้ยนะคะเหมือนอาจจะบินไปอีกประเทศนึงแล้วก็แวะมาที่ประเทศไทยแล้วก็แบบมาคุยกันแต่ว่าต้องไปทำงานต่อแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยมันเป็นอาจจะเป็นการแบบ เหมือนเพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่ครั้งนะคะก็เลยทำให้ต้องแยกย้ายจากกันเพราะว่านี่คือ Ace of Wands ถ้ามันเป็น8เหรียญ ก็คือรอขออีกแค่2เหรียญเท่านั้นก็จะเป็น10นะคะ เราเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างความสัมพันธ์แบบนี้ที่ดีๆไปเรื่อยๆนะคะพูดคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันเยอะๆนะคะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะดียิ่งขึ้นนะคะโอเคขอบคุณมากสำหรับ กลุ่มสุดท้ายนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ Mali Love Tarot เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่จ้ากับคลิปถัดไปนะบ๊ายบาย